สวัสดีค่ะบีมนะคะ วันนี้พามาชมเป็นตัว Toyota Hilux Vigo Prerunner ตัวสูง 4 ประตูกันบ้างนะคะ คันนี้จะได้เป็นรถปี 07 นะคะ เครื่องจะเป็น 3.0 นะคะ ราคาเปิดนะคะอยู่ที่ 189,000 บาทนะคะ ได้ตัวสูง 4 ประตูไปขับเลย เดี๋ยวเราไปชมสภาพรถรอบคันกันค่ะ มาดูสภาพรถรอบคันกันนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นสีบรอนซ์สวยเลยนะคะ สภาพด้านหน้าค่ะ ไฟหน้าสภาพดีมาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ มีกรอบใส่ไฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนของกระจังหน้าสภาพดีไม่มีแตกร้าวนะคะ สีสันโดยรวมสวยงามนะคะ ไฟฝั่งนี้ก็สภาพดีนะคะ มีกระจกด้านหน้าตัวเล็ก1ตัวนะคะ สีสันฝากระโปรงด้านหน้า สวยงามนะคะ มีตำหนิ1จุดเล็กๆนิดนึงนะคะ รถมีอินเตอร์นะคะ สภาพกระจกค่ะ กระจกอยู่ในสภาพดีไม่มีแตกร้าวนะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อย ภาษีหมดอีกที 30 เมษายน 69 นะคะ ภาษียังไม่ขาดก็ใช้ต่อเลยนะคะ มาดูสีสันด้านข้างค่ะ ซุ้มล้อสวย สีประตูสวยนะคะ สีสวยรอบคันนะคะ มีตำหนินิดๆหน่อยๆนะคะ ตรงนี้ แล้วก็แม็กนะคะ เดิม Toyota นะคะ ยาง Maxxis นะคะ ยางก็จะได้เป็นเบอร์ 265/70 ขอบ 16 นะคะ ก็ยางอยู่ในสภาพดีเลยนะคะ ดอกยางค่ะ ประมาณนี้ แชสซีสวยค่ะ ไม่มีผุนะคะ สภาพซุ้มล้อก็อยู่ในสภาพดีนะคะ บันไดเสริมข้างอยู่ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านในกันค่ะ แผงประตูสวยนะคะ ผ้าตึงๆ สีไม่มีซีดนะคะ สภาพดี ด้านในเบาะได้เป็นเบาะผ้าเดิมๆโรงงานนะคะ สภาพดีไม่มีฉีกขาดนะคะ คอนโซลหน้าสวยนะคะ สีไม่ซีด ได้จอนะคะ คันนี้จอสัมผัสทัชสกรีน แอร์เย็นฉ่ำนะคะ พวงมาลัยตรงนี้ไม่มีแตกลายงานะคะ สวยงาม เพดานสภาพดีเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยเจิมมาด้วย สวยงามรอบแผ่นนะคะ ช่องเก็บของ ตัวนี้ก็เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะเนี่ย มาพร้อม book service คู่มือ ล้อด้านข้างค่ะ เดิมๆไม่มีรอยขันนะคะ มาดูรอยอาร์คค่ะ แน่น รอยอาร์คนะคะ ชัดๆด้านข้างไปถึงด้านบนนะคะ นี่ อาร์คชัดเดิมโรงงานนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำนะคะ มาดูด้านหลังค่ะ แผงประตูสวยนะคะ ด้านในกว้างๆนะคะ ที่รองพื้นใส่ให้ครบเรียบร้อย แล้วก็เบาะก็จะได้เป็นเบาะผ้าเดิมๆโรงงานนะคะ สภาพดีไม่มีฉีกขาดนะคะ เพดานสวย ดูรอยอาร์คฝั่งนี้กันบ้าง นี่ อาร์คชัดเดิมนะคะ โอเคค่ะ มาดูสภาพกระบะท้ายนะคะแม็กไลเนอร์ค่ะ แม็กไลเนอร์มีร่องรอยน่าจะใส่คอกหรือหลังคามานะคะนี่มีรอยโปะ ปิดทับเรียบร้อยนะคะ ก็ไม่น่าเกลียดนะคะ ด้านหลังกระบะท้ายค่ะ ไฟท้ายสภาพดีไม่มีแตกร้าวนะคะ สีสันโดยรวม สวยงามนะคะสติ๊กเกอร์ Hilux ตัว E Vigo อยู่ครบนะคะ ไฟฝั่งนี้ก็สภาพดีนะคะ มาดูด้านหลังค่ะ ลายเส้นเดิมรอยอาร์คนะคะ วงกลมคมกริบตอก AL นะคะ ตอก L อยู่ครบนะคะ ลายข้างเดิมนะคะ อาร์คเดิม วงกลมคมกริบตอก AR นะคะ ตอก R อยู่ครบเลยนะคะ มาดูช่วงล่างกันบ้างค่ะ แหนบเดิมโรงงาน ไม่นะคะ เพิ่มมาตัวหนึ่งนะคะ เป็น6ตัวนะคะ แบบ6แผ่นนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่พร้อมใช้งาน1เส้นนะคะ กระบะด้านล่างก็ไม่มีผุนะคะ สวยๆนะคะ ท่อเดิมนะ มาดูสีสันด้านข้างค่ะ ฝั่งนี้ ตรงนี้มีตำหนินะคะ อันนี้ยังไม่ได้เก็บสีนะคะ อันนี้เก็บเพิ่มเติมให้ได้นะคะ มีรอยขูดมานิดนึงนะคะ เก็บเพิ่มให้ได้นะคะ รถเพิ่งเข้า สีจะมีตำหนินิดหน่อยนะคะ แผงประตูสวยงามนะคะ เบาะสภาพดี สติกเกอร์เดิมๆนะคะ น็อตเดิมๆไม่ขยับนะคะ ด้านข้าง ด้านหน้า มาดูรอยอาร์คค่ะ อาร์คเดิมนะคะ สวยชัดคม มาดู เลขไมล์กันหน่อยนะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 260,000 กว่ากิโลนะคะ หน้าจอทัชสกรีนใช้งานได้ปกติเลย เชื่อมบลูทูธได้นะคะ มาดูด้านหลังกันบ้าง ฝั่งนี้ก็สวยงามนะคะ แผงประตูสวยงาม เบาะสภาพดีนะคะ มาดูรอยอาร์คไปจากด้านข้างนะคะ ขึ้นไปด้านบน คมชัดเดิมโรงงานนะคะ เช็คกระจกไฟฟ้าค่ะ คู่หน้านะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อย ลงขึ้น ขึ้นลงปกตินะคะ มาดูด้านหลัง ลง ขึ้น โอเค เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องค่ะ โอเค ไปดูห้องเครื่องกันค่ะ มาดูสภาพห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องเดินเรียบเลยนะคะ ได้ ระบบเบรก ABS นะคะ น้ำยาคูลแลนต์สีชมพูใสๆเลย เครื่อง 3.0 D4D นะคะ แห้งไม่มีเยิ้มนะคะ ดูตัววัดนะคะ ไม่มีไอนะคะ ท่อเปิด สวย น็อตเดิมๆนะคะ ไฟม่านเดิมสติ๊กเกอร์มอกเป็นเพจเรียบเลยนะคะ คานหน้าเดิมนะคะ วงกลมคมกริบตอก L สติ๊กเกอร์วงกลมนะคะ รอยอาร์ค เลขหน้าคานนะคะตอก R นะคะ อยู่ครบเลย ปลายข้าง เดิมๆนะคะ คานหน้าไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ฝากระโปรงสายไฟความร้อนอยู่ครบนะคะฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัว Toyota Hilux Vigo ตัวสูง 4 ประตู ราคาเพียง 189,000 บาทนะคะรถสภาพดีเลยพร้อมใช้งานนะคะ เล่มเอกสารครบค่ะ ก็ใครสนใจแวะมาดูรถได้ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดีอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันคันหน้าค่ะ